Airbus A สามร้อยสามสิบ MRTT เป็นรุ่นดัดแปลงทางทหารของเครื่องบินโดยสาร A สามร้อยสามสิบ สองร้อย ซึ่งมีบทบาทได้ทั้งในงานเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ Air to Air Refueling หรือ เอ เอ อาร์ และงานขนส่งทางอากาศความสามารถหลากหลายนี้ทำให้มันกลายเป็นขุมกำลังยุทธศาสตร์สำคัญในกองทัพอากาศหลายประเทศ A สามร้อยสามสิบ MRTT ใช้โครงสร้างพื้นฐานของ A สามร้อยสามสิบ สองร้อย เดิมจึงได้รับประโยชน์จากการผลิตแบบอุตสาหกรรมพลเรือน เช่นระบบไฟฟ้าระบบควบคุมการบิน Fly by Wire และแผงอุปกรณ์ในห้องนักบินเครื่องบินรุ่นนี้ไม่จำเป็นต้องติดตั้งถังเชื้อเพลิงภายนอกเพิ่มเติมเพื่อให้สามารถบรรจุเชื้อเพลิงในปริมาณสูงสุดได้ ปริมาณเชื้อเพลิงสูงสุดที่สามารถบรรจุในถังภายในเครื่องคือประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลกรัม โดยไม่ใช้ถังเสริมส่งผลให้ยังมีพื้นที่เหลือสำรองสำหรับบรรทุกสินค้า ทหารหรืออุปกรณ์ภารกิจอื่น ๆ ได้ถึงประมาณ สี่หมื่นห้าพัน กิโลกรัม Army Recognition บวก สี่ ในการปฏิบัติภารกิจเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ A สามร้อยสามสิบ MRTT สามารถติดตั้งระบบเติมเชื้อเพลิงแบบ บูม บูม สำหรับเครื่องที่มี Receptacle Receptacle และระบบ Hot and Drop Hose and Drop Pod ใต้ปีกสำหรับเครื่องที่มีโพรบ โรบี้ บูมเติมเชื้อเพลิงสามารถจ่ายเชื้อเพลิงได้สูงถึง สามพันหกร้อย กิโลกรัม นาที ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย แกลลอนสหรัฐต่อนาที ส่วน pod ใต้ปีกสามารถจ่ายได้ราว หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัม นาที สี่ร้อยยี่สิบ แกลลอนต่อนาที บางเครื่องยังสามารถติดตั้งชุดเติมเชื้อเพลิงที่ตัวเครื่อง Fuselage Refueling Unit หรือ เอฟ อาร์ ยู ที่สามารถให้การจ่ายเชื้อเพลิงได้ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลกรัม นาที Aviation Week Network บวก ห้า Airbus บวก สี่ Airbus บวก สาม Aviation Week Network บวก สาม จุดเด่นสำคัญอย่างหนึ่งคือ A สามร้อยสามสิบ MRTT ได้รับการพัฒนาให้รองรับระบบเติมเชื้อเพลิงอัตโนมัติ Automatic Air to Air Refueling หรือ เอ สาม อาร์ โดยเป็นเครื่องบินถังน้ำมันกลางอากาศเครื่องแรกของโลกที่ได้รับการรับรองสำหรับการดำเนินการเติมเชื้อเพลิงอัตโนมัติในเวลากลางวัน ระบบนี้ช่วยลดภาระงานของผู้ปฏิบัติงานเติมเชื้อเพลิง เพิ่มความปลอดภัยและเพิ่มประสิทธิภาพในภารกิจเติมเชื้อเพลิง ขณะนี้ Airbus และกองทัพสิงคโปร์ได้ร่วมดำเนินการทดสอบเติมเชื้อเพลิงอัตโนมัติในเวลากลางคืน และคาดว่าจะสามารถรับรองให้ใช้งานในเวลากลางคืนได้ในเร็วๆนี้ Airbus บวก ห้า Airbus บวก สาม Airbus บวก หนึ่ง A สามร้อยสามสิบ MRTT มีศักยภาพในการปฏิบัติภารกิจหลากหลาย เช่นขนส่งบุคลากรและสินค้าระหว่างประเทศหรือในภารกิจสงครามนอกจากบทบาทเป็นเครื่องบินถังทั้งยังสามารถจัดให้เป็นเครื่องขนส่งผู้โดยสารได้สูงสุดถึง สามร้อย คนในรูปแบบที่ใกล้เคียงกับความสะดวกของสายการบิน หรือในรูปแบบ สองร้อยหกสิบหก คนแบบ สอง ชั้น สอง คลาส สำหรับภารกิจขนส่งสินค้าสามารถวางพาเลตมาตรฐาน NATO หรืออุปกรณ์ทางทหารในห้องสินค้าชั้นล่างได้ โดยมีช่องเก็บสินค้า สอง ห้อง หน้าและหลัง และพื้นที่ส่วนท้าย Bulk Area นอกจากนี้ยังรองรับภารกิจช่วยชีวิตทางอากาศ Aeromedical Evacuation หรือ MEDEVAC โดยสามารถติดตั้งเตียงผู้ป่วยได้ถึง สี่สิบ เตียงพร้อมที่นั่งเจ้าหน้าที่แพทย์ ยี่สิบ คนและผู้โดยสาร หนึ่งร้อย คนได้พร้อมกัน Airbus บวกสอง Army Recognition บวกสอง Airbus บวกสอง Airbus บวกสาม ประสิทธิภาพในการบินและขีดความสามารถทางเทคนิคของ A สามร้อยสามสิบ MRTT ค่อนข้างทรงพลังความเร็ว cruise cruise ประมาณแมท ศูนย์จุดแปดหก มีช่วงบินระยะไกลสูงถึงประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย ไมล์ทะเล หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตร สำหรับการครอบคลุมทั่วโลกความสูงปฏิบัติการสูงสุด Service Ceiling ราว สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ฟุต ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ เมตร และเมื่อปฏิบัติภารกิจเติมเชื้อเพลิง มักปฏิบัติในระดับความสูงถึง สามหมื่นห้าพัน ฟุต ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย เมตร Ministry of Defense บวกสอง Airbus บวกสอง Ministry of Defense บวกหนึ่ง Ministry of Defense บวกสาม ห้องนักบินของ A สามร้อยสามสิบ MRTT ยังคงใช้พื้นฐานจาก A สามร้อยสามสิบ พลเรือนพร้อมกับระบบควบคุมการบินแบบ Fly-by-Wire และชุดอุปกรณ์แสดงผลแบบสมัยใหม่ Human Machine Interface หรือ เอช เอ็ม ไอ การเติมเชื้อเพลิงถูกควบคุมผ่านแผงควบคุม Refueling Console ภายในห้องนักบินซึ่งผู้ควบคุมและนักบินสามารถประสานงานในการดำเนินภารกิจได้อย่างเป็นระบบ ขณะที่ลูกเรือมาตรฐานประกอบด้วยนักบินสองคนและผู้ควบคุมเติมเชื้อเพลิง Refueling Operator โดยสามารถเสริมเป็นผู้ปฏิบัติการระบบภารกิจ Mission System Operator ได้ตามความจำเป็น Ministry of Defense บวกสาม Ministry of Defense บวกสอง Airbus บวกสอง ในแง่การใช้งานจริง A สามร้อยสามสิบ MRTT ได้ถูกเลือกใช้โดยอย่างน้อย สิบห้า ประเทศทั่วโลกเช่นออสเตรเลีย ฝรั่งเศส สมาพันธมิตร MRTT ของนาโต ซึ่งรวมถึงเยอรมนี เนเธอร์แลนด์ ลักเซมเบิร์ก นอร์เวย์ เบลเยียม สาธารณรัฐเช็ก เกาหลีใต้ สิงคโปร์ ซาอุดิอาระเบีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ สเปน และสหราชอาณาจักรเครื่องบินรุ่นนี้เข้าปฏิบัติการได้สะสมชั่วโมงบินรวมมากกว่า สามแสน ชั่วโมง และมีการติดต่อเติมเชื้อเพลิง เอ เอ อาร์ Contact มากกว่า สองแสนเจ็ดหมื่น ครั้ง Airbus บวกสี่ Airbus บวกสอง เมื่อไม่นานมานี้ประเทศสเปนได้รับมอบ A สามร้อยสามสิบ MRTT ลำแรกเพื่อนำมาแทนเครื่องถังรุ่นเก่า Boeing เจ็ดศูนย์เจ็ด โดยเครื่องนี้มีระยะบินมากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตร และสามารถบินได้นานกว่า สิบแปด ชั่วโมง อีกทั้งสามารถบรรทุกเชื้อเพลิงถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตัน และบรรทุกทหารได้ถึง สามร้อย คน หรือสินค้า สี่สิบห้า ตัน และซาอุดิอาระเบียเพิ่งเซ็นสัญญาสั่งซื้อ A สามร้อยสามสิบ MRTT อีก สี่ ลำพร้อมการถ่ายโอนเทคโนโลยีและการสนับสนุนทางโลจิสติกส์ Army Recognition บวกสอง รอยเตอร์ Airbus อยู่ระหว่างการพัฒนาเวอร์ชั่นถัดไปชื่อว่า A สามร้อยสามสิบ MRTT บวกซึ่งจะใช้พื้นฐานจาก A สามร้อยสามสิบ neo A สามร้อยสามสิบ แปดร้อย โดยมีการออกแบบปีกและเครื่องยนต์ใหม่เพื่อลดอัตราการใช้น้ำมันได้ถึงราว แปดเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้เพิ่มระยะบินหรือลดภาระน้ำมันปฏิบัติการเช่นเดียวกับการเสริมระบบเชื่อมโยงข้อมูลภาคสนามและความสามารถทางยุทธศาสตร์มากขึ้น Airbus บวกสอง A สามร้อยสามสิบ MRTT ได้ผ่านการทดสอบเติมเชื้อเพลิงอัตโนมัติกับเครื่องรบ เอฟ สิบห้า ของกองทัพสิงคโปร์ โดยในระหว่างการทดสอบมีการทำการติดต่อกว่า ห้าร้อย ครั้งประสบผลสำเร็จก่อนเวลารับรองอย่างเป็นทางการในปี สองพันยี่สิบ สิบสี่ Airbus บวกหนึ่ง ความสำคัญของ A สามร้อยสามสิบ MRTT ในยุทธศาสตร์ คือการเพิ่มศักยภาพในการฉายอำนาจทางอากาศ Air Power Projection ให้กับกองทัพอากาศผ่านการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ทำให้เครื่องบินรบสามารถบินระยะไกลขึ้นโดยไม่ต้องลงจอดเติมเชื้อเพลิง ระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศของ A สามร้อยสามสิบ MRTT ยังสามารถรองรับเครื่องบินหลากหลายรุ่นทั้งที่ใช้ระบบ Receptor และโพรบ นอกจากนี้ยังสามารถแปลงสภาพให้เป็นศูนย์สื่อสาร ยานลาดตระเวนหรือศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ ซี สาม ไอ Node ได้อีกด้วย Airbus บวกสอง Airbus บวกหนึ่ง เนื่องจาก A สามร้อยสามสิบ MRTT ใช้โครงสร้างและเทคโนโลยีที่ใกล้เคียงกับรุ่นพลเรือน จึงมีต้นทุนการบำรุงรักษาที่แข่งขันได้ และได้รับองค์ความรู้ด้านซ่อมบำรุงจากเครือข่ายอุตสาหกรรมการบินพลเรือน ซึ่งช่วยลดต้นทุนการดำเนินงานในระยะยาว ด้วยคุณสมบัติครบครันทั้งในบทบาทถังน้ำมันกลางอากาศ และบทบาทขนส่งยุทธศาสตร์ A สามร้อยสามสิบ MRTT ถือเป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับกองทัพอากาศที่ต้องการยกระดับความสามารถในการสนับสนุนการปฏิบัติการทางอากาศในทุกภูมิภาค ถ้าต้องการผมสามารถเขียนเวอร์ชั่นภาษาไทยที่ละเอียดขึ้นหรือแปลเป็นภาษาอื่นตามที่คุณต้องการ คุณต้องการให้ผมแก้ไขหรือต่อยอดเพิ่มเติมไหมครับ